ค่ะวันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวสีรุ่นใหม่ของ Roborock ค่ะ ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เหมือนเขาล้ำหน้าเรื่องของนวัตกรรมค่ะ ซึ่งเราเองเราก็ได้ใช้กันแล้วที่บ้านค่ะก็ประทับใจมากๆ แล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำวันนี้ค่ะ อุ้มก็ได้นะ
อุ้มไหมครับ
อุ้มขึ้นมา
ยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้สึกว่าคืออย่างรุ่นที่บ้านเราใช้อะค่ะก็คือเป็นรุ่น Roborock อะไรนะ <laughs> ลืมไปเลย
F25 S
Roborock S 25S ค่ะกับอะไรนะ
ซาโลส
กับ Saros 10R ค่ะ ก็ประทับใจมากอย่าง Saros 10R เนี่ยเขาก็จะ
อ๋อเขาไม่ใช่ของเรา
คือเขาจะความสูงเขาจะเตี้ยมาก แล้วมันก็จะเหมาะกับบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์ต่ำๆอย่างเช่นบ้านเราหรือเป็นบ้านที่มีเด็ก เพราะว่าเราก็ปล่อยเขาทำความสะอาดไป เพราะว่าเสียงเงียบมาก ไม่รบกวนเวลาลูกนอน หรือว่าอย่างบ้านที่มีสุนัขหรือว่าแมวอะไรเงี้ยเวลามันจะมีขนติดตามพรมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เครื่องอันเนี้ยเขาก็สามารถดูดขนออกไปได้สะอาดเกลี้ยงมากเลย
เรียกว่าช่วยแม่บ้านได้เป็นกำลังสำคัญมากๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ
มาก
มันสะดวกมากๆ คือเราก็สามารถทำกิจกรรมของเราไปได้ แล้วก็ปล่อยเครื่องเขาทำความสะอาดไปได้บ้านเราก็สะอาดหมดจด
สุดท้ายอยากให้ฝากผลิตภัณฑ์
ๆ ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นมิตรต่อทุกๆคนเลยค่ะ
มายังไงเนี่ย
<laughs> ค่ะก็ฝากเครื่องดูดฝุ่นจาก Roborock ด้วยนะคะ ก็เชื่อว่าถ้าได้ลองค่ะน่าจะติดใจมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันในวันนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะบ้านมีเด็กมีสัตว์เลี้ยงหรือไม่มีก็ตามเป็นตัวคนเดียวอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ
วันนี้แพ็กเกจครอบครัวมาเลยนะคะวันนี้
วันนี้มายกครอบครัว
ใช่ค่ะจริงๆเรามีมาคินมาด้วยค่ะ แต่ว่ามาคินถึงเวลานอนแล้วก็เลยกลับไปก่อน
เออ เป็นไงฮะวันนี้น้องๆเรียกว่า
<laughs>
เตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่จะมา
ก็เราเตรียมตัวกันยังไงบ้างมาริน
มารินป๊าป๊าบอกว่าไงบ้างวันนี้ต้องมาทำอะไร ช่วยทำงานใช่ไหมคะ
<laughs> ช่วยกันทำงาน
ช่วยแม่มิวทำงานใช่ไหมคะ
ทาเล็บมาใช่ไหมคะวันนี้
ใช่อะก็แต่งหน้าวันนี้มารินแต่งหน้าตั้งแต่อยู่ที่บ้านเลยจริงๆ <laughs> คืออาจจะด้วยความที่แบบเขาก็เห็นเราแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็แบบอยากจะเอามาแต่งบ้างทาเล็บอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นวัยจดจำ
คือ <laughs> ใช่ค่ะคือเหมือนเราก็บอกเขาว่าวันนี้เรามาทำงานมาช่วย
อ่า
กันทำงานเนอะอะไรเงี้ย
เขาเข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจ
เข้าใจไหมคะ
อ่ะ
เข้าใจค่ะ
เขาก็
ป๊าป๊า
ให้ความร่วมมือดี
ป๊าป๊า
วันนี้ดู enjoy มาก
ค่ะวันนี้
วันนี้จอย
<laughs> ใช
ต้องมีการเตรียมตั่วให้นอนเต็มอิ่มกินอิ่มอย่างนี้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็กินไม่อิ่มนอนไม่อิ่มเลย <laughs> เพราะว่าด้วยอาจจะแบบเวลาจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะชนกับเวลานอนเขาพอดีอะไรเงี้ยก็เลยได้นอนแค่ไม่นาน แต่ก็ลุ้นแหละเราก็ลุ้นแหละก็โชคดีที่เขา enjoy กับงานก็สนุก
ส่วน
Enjoy กับคนไม่ค่อยกลัวคนไม่เกรง
ใช่ค่ะคือเขาค่อนข้างจะเจอคนเยอะอยู่แล้วค่ะก็เลยจริงๆชอบเป็นเด็กชอบแบบ เจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนความรู้งานอย่างนี้เราต้องมีการ train ไหมคะว่าวันนี้จะต้องแบบพูดอะไรยังไงวันนี้
<laughs> ก็
ก็มีบอกนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเหมือนจะอธิบายให้เขาฟังว่าวันนี้แม่มิวมีงานนะ
อืม
มาก็ ทักทายคุย กับทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ย
เราก็ลุ้นๆแล้วก็ลุ้นมาคือเขาอะก็รู้เรื่องแล้วแหละแต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้เขาจะทำตามที่เราบรีฟไหมอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงพัฒนาการของน้องทั้งสองเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ของมาคินตอนนี้มาคินพัฒนาการดีมากตอนนี้พยายามแบบคิดว่าตัวเองยืนเป็นแล้วบางทีก็จะ <laughs> มันก็จะแบบปล่อยมือแล้วก็เดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล้มเขาก็พัฒนาการดีคือเขาก็ จะเห็นพี่แหละเขาก็จะอยู่ไม่เป็นสุขอะเนาะคือเราก็เห็นว่าเขาอะอยากจะออกไปสนุกกับพี่พี่แบบวิ่งกระโดดโลดเล่นอยู่ข้างนอกคอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
ใช่ อยากออกมา
ร้องอยากจะออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างพี่สาวนี่คือเขาเหมือนจะรักสวยรักงามเหมือนคุณแม่
ใช่ค่ะก็พอสมควรค่ะ
<laughs>
คือทำไมฮะเขาชอบทาเล็บหรือชอบความสวยความงาม
เขาเมลว่าเขาน่าจะเห็นเราแต่งหน้าเวลา เมลแต่งหน้าก็จะแบบเหมือนขอมาช่วยอะไรเงี้ยขอมาช่วยเอาพู่กันจุ่มมา ปัดปัดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีวันเกิดเขาที่ผ่านมา มีคนให้เครื่องสำอางเด็กพอดี ทีนี้เขาก็เลยแบบสนุกมาก ก็เลยแบบเมื่อเช้าก็แบบปัดแก้มแบบชมพูเป็นลิง ปัดตาทาปากแบบทาเล็บสุดฤทธิ์อะไรเงี้ยแต่ว่านี่เราก็ช่วยลบออกให้เขาเพราะว่า เกรงใจคนเห็น
เราชื่นใจไงคะว่าอุ้ยเขากำลังรักสวยรักงามตามเรามาแล้ว
ก็ดีค่ะมันก็เป็นผู้หญิงเนอะก็มีเรื่องอะไรแบบนี้ไว้นิดนึงก็ดีเหมือนกัน
แล้วคุณพ่อล่ะคะว่า
อย่างคุณพ่อครับพี่เซนเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ห่วงลูกสาวไหม
ความรู้สึก พูดความสวยงาม
ก็
แม่แจ้วเลย
พอประมาณนะครับพอประมาณ
หลงหลงคนนี้หลงลูกมา
หลงมาก
ก
หรือว่ายิ่งน้องแต่งตัวสวยคุณพ่อยิ่งหลงเลย
<laughs> ก็มีครับก็มีครับเมื่อก่อนก่อนมีก็ไม่คิดว่าจะหลงลูกสาวเหมือนกันครับแต่มีก็หลงทั้งลูกสาวลูกชายเลย
พอหลงมากขนาดนี้คนที่สามนี้แฟนๆเขาก็ลุ้นว่าจะมีคนที่สามหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมาหรือยัง ต้องถามใครดีคะอันนี้ใคร
เราตกลงกันแล้วค่ะว่าไม่มีเนาะ
โอ้ยอันนี้คือ 100%เลยเหรอ
ใช่ไหม มึงว่าสักแบบ80-90%อะ
ใช่ครับ
อะไร
แต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะแบบณตอน
ยังมีเปอร์เซ็นต์เผื่อไว้แปะไว้นิดนึงค่ะคือตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยรู้สึกว่าสองคนก็กำลังพอดีเนาะแบบพ่อคนลูกคนแล้วก็กำลัง
ใช่ครับ
กำลังเลี้ยงสนุก
ใช่ค่ะกำลังเลี้ยงสนุกว่าย <laughs> อันนี้หนีไปตรงไหนคะ
นี่ตรงนี้นะครับ
ค่ะก็กำลังสนุกแล้วก็อยากจะให้เวลาทั้งสองคนเนี้ยให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ในปัจจุบันนี้อะค่ะลูกสาวลูกชายใครเลี้ยงแบบต้องการแบบง่ายที่สุดยากที่สุดอะไรอย่างนี้มีไหมคะสามารถวัดได้ไหมคะตอนนี้
อื
ผมว่า พอมีคนที่สองคนที่สองก็เหมือนจะง่าย
ก็จะง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นด้วยความที่เราอาจจะเข้าใจมากขึ้นด้วยครับแล้วก็
ใช่
เหมือนเขายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยครับก็ยังง่ายคนนี้ก็จะห่วงเล่นอย่างเงี้ยครับวิ่งไปวิ่ง
วันนี้ก็จะห่วงเล่นก็เริ่มเป็นวัยแบบ
ตามวัย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปีกกล้าขาแข็งแล้วแบบว่า
เนี่ย
มีความต้องการของตัวเอง แล้วก็ ทำอะไรก็อยากจะทำด้วยตัวเองอยากจะช่วยเหลือตัวเองบางทีก็แบบ ใส่รองเท้าก็จะแบบไม่ให้ใครมาแตะ
อ๋อเหรอ
ถ้าเราช่วยปุ๊บถอดออกใส่ใหม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบบางทีแบบ ติดกระดุมเสื้อเขาติดเองถ้าเราแบบไปช่วยเขาก็จะไม่ได้ถอดออก ติดใหม่
เออ
ต้องทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
อย่างนี้เรามีความเป็นห่วงน้อยลงไหมคะที่ว่าโอ๊ยน้องก็ทำอะไรด้วยตัวเองแล้วดูแลตัวเองเป็นแล้ว
เราใช่เราก็ดีเราดีใจนะเราก็อยากให้เขาแบบเหมือน
หรือว่า
ช่วยตัวเองได
สามารถช่วยเหลือตัวเอง้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขามีความ มั่นใจ
อ่า
อืม
ด้วยความที่พี่บอกว่าการเลี้ยงน้องก็จะง่ายขึ้นมีเวลารับงานมากขึ้นถูกไหมคะช่วงนี้พี่มิว
ก็สามารถรับได้บ้างค่ะเพราะว่าอย่างตัวมาคินเองมาคินเขาก็จะ ไม่ได้แบบบอบบางบอบบางเหมือนตอนแรกเกิดแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถแบบหนีออกมาทำงานได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มารินเองเขาก็ไปโรงเรียนแล้วแล้วเขาก็เวลาบางทีมางานอะไรเงี้ยเขาก็สนุกกับการมางานก็พกพามาด้วย
อ่า
<laughs> ได้
อย่างเรื่องของสินค้าต่างๆ product พรีเซนเตอร์ต่างๆของเด็กน้อยอะไรเงี้ยมีติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะ
ก็
มีคุยบ้าง
มีบ้างเหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
แต่เราเลือกรับ
อย่างคนนี้ก็มีเพิ่งไปถ่ายแบบ
อืม
เสื้อผ้ามา
เสื้อผ้ามาขึ้นมาไหมมาริน
เรียกว่าเป็น
อุ้มไหม
ปาอุ้ม
พรีเซนเตอร์ตัวน้อย
พรีเซนเตอร์ตัวน้อยแล้วตอนนี้
ใช่
ส่วนการรับงานนะคะพรีเซนเตอร์เราต้องเลือกรับยังไงบ้างคะให้กับน้องให้เหมาะกับน้อง
ก็อย่างพอของเป็นของเด็กก็เขาก็จะเป็นอะไรที่แบบเหมือน ค่อนข้างต้องเลือกเยอะเนาะเหมือนเราก็รู้สึกเหมือนเราเลือกของให้ลูกเราเองอะถ้าไหนเรารู้สึกว่าเราสามารถเลือกสิ่งนั้นให้ลูกเราได้ เรามั่นใจใน product ของเขาอะไรเงี้ยเราก็จะเอามา ก็จะสามารถรับได้
ตอนนี้ติดต่อมากี่ตัวแล้วนะคะ
อย่าง
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะกรุบกริบ
กรุบกริบ
<laughs> กรุบกริบนิดหน่อยค่ะ
อย่างน้องก็คือแบบ80 90ที่อยากจะไม่มีหนังละครของตัวของพี่มิวเองนะคะจะแบบ comeback มาให้แฟนๆได้ติดตามบ้างไหม
ค่ะก็จะมี comeback ค่ะในปีหน้าค่ะ
โอ้
ใช่ก็เดี๋ยวรอติดตามว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยละกันนะ
อันนี้ได้บทที่เรา อยากแสดงแล้ว
ก่อนก่อนได้บอกว่า
ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกได้ไหมคะว่าแนวประมาณไหนตอนนี้
ยังบอกไม่ได้อะไรสักอย่าง <laughs> ว่าเป็นแบบแพลตฟอร์มไหนอะไรก็ยังไม่สามารถบอกได้เลยค่ะ
รู้แสดงว่า แพลตฟอร์มอื่น
ก็เดี๋ยวรอดูค่ะ
เราต้องฉีกจาก สิ่งที่พี่มิวเคยแสดงเพราะพี่มิวก็แสดงหลายอย่างมามากแล้ว
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องที่เราฟังแล้วมันก็แปลกแบบเราก็มันเหมือนมันเป็นอะไรที่มันใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามคุณสาหรือยังคะอนุญาตไหมคะการแบบ
เต็มที่ได้เลยนะผมว่า เต็มที่แล้วก็มีอะไรก็ support มิวได้อยู่แล้วสมมติเขาต้องทำงานอะไรเราก็จะช่วยดูลูกได้ครับ
ตอนนี้มีความเป็นห่วงคุณภรรยาในส่วนไหนไหมคะที่แบบงานก็ต้องทำ ต้อง
<laughs>
เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังสวยเหมือนเดิมไหมคะเพราะว่าแบบ
สวยกว่าเดิมอีกครับ
ตอบดี
ถูกใจไหมคะพี่มิว
ถูกค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ